Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการบันทึกวิดีโอหน้าจอของตัวมือถือ iPhone นะครับ ที่ไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มนะครับ ตัวนี้จะมีอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าบันทึกวิดีโอยังไงนะครับ ไม่จำเป็นต้องโหลดแอปนะครับ ตัวนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราลองลูดแถบด้านล่างขึ้นไปก่อนนะครับ ลูดครับ แถบด้านล่างนี้จะเมนูลัดตรงนี้จะไม่มีตัวบันทึกวิดีโอให้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เพื่อที่จะเปิดให้ตัวบันทึกวิดีโอเข้ามาอยู่หน้าทางลัดหรือแถบควบคุมตรงนี้ได้นะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับท่านผู้ชม ทั้งถ่ายทั้ง โอเค อันนี้ผมทำไปแล้วเดี๋ยวขอกลับไปก่อนนะครับ มาที่การตั้งค่าแล้วก็มาที่กำหนดแถบควบคุมนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เห็นไหมครับแถบแดงๆที่มีตรงหน้าจอนี้จะไม่มีอัดหน้าจอนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลื่อนลงไป เลื่อนข้างล่างขึ้นมานะครับ จะเจอเห็นไหมครับ การอัดหน้าจอนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ให้เรากดบวกตัวสีเขียวเข้าไปนะครับ ให้เรากดตัวบวกสีเขียวเข้าไปนะครับ ที่เอาจะขึ้นไปอยู่แถบทางลัดนะครับ เมื่อกดบวกก็จะขึ้น ตัวอัดหน้าจอขึ้นเป็นสีแดงแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ทีนี้เราก็จะเข้าไปแถบควบคุมนะครับ หรือไปเมนูลัดตรงหน้า iPhone ของเราได้เลยนะครับ ขอกดปุ่มโฮมออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ลูดขึ้นนะครับลูดข้างล่างขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตตัวอัดหน้าจอจะอยู่ในมุมด้านล่างเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมครับ เมื่อเราจะบันทึกวิดีโอหน้าจอเราก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ เอานะเอากดผิดนะครับโทษที เขาก็ยับ1 2 3 3 2 1ให้นะครับ เมื่อเริ่มบันทึกวิดีโอก็จะเป็นสีแดงๆกระพริบกระพริบอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถกดปุ่มโฮมออกไปก่อนได้เลยนะครับ เมื่อ แถบแดงๆบนหน้าจอนี่ก็คือเขากำลังบันทึกวิดีโอหน้าจออยู่นะครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นแดงๆกระพริบกระพริบตัวนี้คือเริ่มบันทึกวิดีโอหน้าจอแล้วนะครับ แล้วทีนี้ ก็เวลาเราจะหยุดการบันทึกเราก็แค่รูด หน้าจอด้านล่างขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดปิด ที่แสดงกระพริบกระพริบอยู่นี้นะครับ กดปิดไปได้เลยนะครับ แล้วก็บันทึกวิดีโอเรียบร้อยเห็นไหมครับแถบด้านบนนะครับ ไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มนะครับท่านผู้ชมมีอยู่ใน iPhone อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราลองไปดูคลิปวิดีโอที่เราบันทึกมาหน่อยนะครับ ก็ไปที่รูปภาพนะครับก็ iPhone ก็ เป็นวิดีโอที่เราบันทึกเมื่อสักครู่นะครับ ก็กดเล่นกดได้ปกตินะครับ ก็เราแค่ทำขั้นตอนเพิ่มตัวอัดวิดีโอหน้าจอมาเข้าสู่แถบควบคุมด้านล่างนะครับของ iPhone แค่นี้เราก็จะสามารถบันทึกวิดีโอหน้าจอของ iPhone ได้แล้วนะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงแอปเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของ iPhone อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ ทำก็รีบไปดำเนินการตั้งค่าได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดลูกกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ